สวัสดีค่ะ ชาวน้องใหม่ เจอกันอีกตามเคย ดิฉัน นาตาซา โรมานอฟ แห่งน้องใหม่ โพสต์นี้เฮาสิมาอัปเดตชีวิต ความแซ่บ ความนัว ความฮักของเฮา เว้าแล้วก็เขิน เอาละ เฮามาเริ่มเรื่องราวความเลิศกันเลย ใส่แล้ว ใส่แล้ว
Put your hands up in the air. Put your hands up in the air. Hand เอา hand hand. Shake your booty, shake your ass. Shake your booty, shake your ass. Shake เอา shake shake. แม่อาภาพรอยู่นครสวรรค์ ส่วนมิลลี่นั้นอยู่จรัญธบุรี เฮ้ เอา เฮ้ เฮ้ เอ้ย ต่อไปนี้ขอให้ everybody say hey เอา hey hey.
โอ้ อุ้ยสูสูเมืองอีดีมันมาแล้วเบิงนั่นเปล่ามาอีหายะซา
มาเนาะ
คนลอกกะล่อเด้
เฮ้ย
สะอ่อน
มึงมีกระจกบอ
กูมี
ขอยืมได้บ่ล่ะ
ได้แต่มันสิเอาบอล่ะอีนี่
เอากระจกบอ
เอากระจกว่าจ้า
บอจ้ากูสวยอยู่แล้วจ้า
โอ้ยมึงซองแหน่จังหน่อยก็ได้เด้อ
อืม
เกิดปีมัน
หนู มันคือหมั่นใจแท้เอ้ากูมีกระจกค่ะ
กูเกิดปีมันเด้อจ้า
อุ๊ย จ้า
เล่น
อุ๊ย
อุ้ย
แตกขึ้นหนามึงแบบ
กระจก แตกเฮ้ย
มันก็แตก
นั่นก็สวยดี
น้ำ
อุ้ย
เอาไปเถอะ
ส่องจนกระจกแตกเลยนะ
มันเนาะ
สู่เขาถามเลยว่าสู่ปิดเทอมน่ะสู่ไปใส่กันมาอยากรู้อ่ะ
กูกลับบ้านแหมไปซ่อมเบิ่งผู้บ่าวไทบ้านไปทัวร์
อุ้ยกะลาผู้บ่าวไทยบ้านอะไรนี่ไปเที่ยวทะเลมาจ้า จะหล่ำลำเบื้องขาวจั๊ว
โอ้ ย มาไทยบ้านยัง
จริง
มันสิซ้ำใดกันชี้
โอ
ดีดี้
ยกูโดนมาแล้วค่ะเนี่ยชะนี
อีดีดี ดีดี เฮ้ย มึงเหม่ออะไรเนี่ย
โอ้ยสู กูมักผู้บ่าวอันหนึ่งในคณะแหม
อุ๊ย
อุ้ย เป็นใคร
เฮ้ยใครอ่ะ
ไทล่ารอบอไงบอล่า
ยาบ่มึง
ขาวไหมอ่ะ
โอ้ยทั้งหล่อทั้งขาวทั้งยาวทั้งใหญ่ สเปคกูอีหลี
สะอ่อน
มึงไปหาเจอเนาะ
ที่สุด
อีดีดีมันเป็นไผละมึงกูอยากรู้อยากรู้
สิว่าสิว่าก็ว่าเถอะ กูบ่ฮู้จักชื่อเพิ่นแหม สิเฮ็ดจั่งใดล่ะ
โอ้ย
มักเขา
ไม่ได้เรื่องเลย
มักเขากับบ่ฮู้จักชื่อ
จริง
เนาะ
เรื่อง
เอาอย่างนี้เดี๋ยวพวกกูอะ จะไปสืบมาให้ค่ะว่าเขาอ่ะเป็นใคร
เออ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 เสือใจพวกกู
จริง เออ
อืม
สูว่าแล้วเด
เออ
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 พูดแล้วนี่แหละ
เดียว
เดียวค่ะ
ดีลค่ะ
โอเค
เออจริงมันอะไรก็ไม่รู้อ่ะคือแบบมันเหนื่อยมากอะมึงเฮ้ยมึง
ใส่
มันเหนื่อยมึง
กับบักอันนี้แหละที่ว่ารอๆนั่น
ชัวร์นะใครมาค่ะ
เออมึงเสือกูโหลดนะบักนี่ล่ะยิงง่ายเยอะ เลิศคืออย่างดีผิวกันเนี
อี อุ้ ย
ยนสะอ่อน
เลิศคั ก
ว่า
อุ้ย
จริงดิ
สวยเงียบเงียบทุกกระเบียดนิ้วแบบไทยนอนนิ่งๆเป็นเสาไฟไม่ค่อยฮือถอย
อือสู้ไม่ได้กับแรดออกกำลังกาย วิ่งตามผู้ชายแรดสายอ่อยสายตือฉันนี้ไม่ประสีประสาไม่ค่อยวือว่าเรื่องนั้น
อีดีเพื่อนฮักกูพอแล้วกูพอแล้ว รอแห้งอีดอก
มึงฮู้แล้วตีว่าผู้ใด
เออกูหูแล้วบักแม็กกี้นั่นล่ะรอนั่นอยู่สาขาเดียวกันกับเฮา
จริงหล่อมากแม่ยาวใหญ่เวอร์
จริง
จริง
เฮ้ยมึงเสียวมากแม่เอ้ย
อีหลีบอ
อีหลีมึง
สิว่าก็ว่าเถอะ กูกะจักสิจีบเขาจังใด กูบ่ฮู้เลยว่า เพิ่นน่ะสิฮักกูบ่ เขาอาจสิบ่มักกะเทยก็ได้ มันเศร้าใจเนาะ
เขาบ่มักอยู่แล้วล่ะ มึงบ่ต้องห่วงกูมีวิธี เอามาหาลอยคาคู่กู วิธีที่หนึ่งคูณใส่ เสน่ห์ วิธีนี้ให้มึงเอายาปลุกเสกอาจารย์แขกไข่ดำนั้นไปใส่ในอาหารหรือเครื่องดื่มแล้วก็เอาไปให้คนที่มึงมักกินเสียให้เพิ่นหูสึกงี้เอ้ยหูสึกเน่หารู้สึกเย่เย่คิดถึงแต่มึงตกหลุมรักแต่มึงทันทีทันใดเดอีดีดี
ว้าว
เอาเฟรม โอ้โทษว่ะพอดีหิว เออเอาไปเลยไปเลยเจอกันเจอกันโอเคโชคดี อะไรวะ
โอ้ยอีมะขาม วิธีของมึงน่ะบ่เห็นสิได้ผลเลยกูเสียค่าครูไปตัง500มันยังบ่ได้ผลอีก โอ้ยกูนาย
อีดีดี อีกวิธีหนึ่ง
อีมะขามมึงโผล่มาแต่ผู้ใดอีนี้
โอ้ยตกใจคืออีห่า
คุณแม่คะ แค่นี้นะคะ
มันบ่เกี่ยวกันดอกมึง มาสนใจวิธีจีบ ผู้ชายฉบับกูดีกว่า
จังใดจังใดอีก
วิธีนี้นะเลิศที่สุดอันดับหนึ่งมงลงแน่ มีที่พอดีกับว่าสู อีหลีล่ะ อีหลี100%ล่ะ
อ่า
เชื่อกูได้มั่นใจบ่
50-50
อุ้ยมา50-50นะคุณเขามีวิธีหลากหลายแต่วิธีกูนี่คิดมาเองเลิศสุดปังสุด
โอเคปัวบอ
ปัว
โอเค
ดิวบ่ล่ะ
เดียว
ดิวเนาะ
โอ้ย
วิธีที่สอง ตบจูบลูบคลำวิธีนี้ได้ผลแน่นอนในส่วนของวิธีการนั้นบ่ยากเพียงแค่มึงนั้นสร้างสถานการณ์ให้แม็กกี้สนใจ
มึงแล้ววิธีนี่มันได้ผลอีหลีบ
โอ้
่
มันได้อยู่แล้วล่ะ
ได้
มันได้อะมึง
เอาได้อีหลี
เชื่อกูเชื่อพวกกู
อุ้ยเขามาเรียวเขามาเรียว
ไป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 
เชี่ยเอ้ยพวกมึงอะรีบหลบไปไหนไม่รู้ เห็นไหมแม็กเขายังไม่เห็นเลยจ้ะ
โอ้ยอีหวานมึงอ่ะตัวเปิดเลยอีฮาอีบ้า
สู่กูว่านั่นเฮานั่นตบเร็วไปว่าเฮาลองตบมันอีกจักเทื่อบ่
เออกูก็ว่าจังซั่นละมึง
โอ้ยอีบักขาม มึงยังสิมาตบกูอีกติ มึงเบิงสภาพหน้ากูเนี่ยกูบ่ไหวกับวิธีของมันล่ะ
โอ้ยบ่ตายดอก
ซ้ำนี่หนึ่ง
จริงแค่นี้เองลงทุนหน่อยไม่ได้หรอ
มึง
เออ
กูบ่ไหวกับวิธีของมันล่ะ
แต่ว่าวิธีนี้ กูสิมานำเสนอมึงวิธีนี้ได้ผล100%รับรองจากการทดลองเคมีฟิสิกส์ อนุมนุษยศาสตร์อิหยังก็แล้วแต่ นั่นล่ะได้แน่นอนเชื่อกู
เออเออถ้ามันดีน่ะกูก็ลองเบิ่งก็ได้อะ
เออ ได้อีหลีล่ะมึง
เออ
หืม
รอบนี้แหละกูว่า
มัน
อืม
ชัวร์แหละ
บ่มั่นใจมันบ่
เออมันต้องบดจันเนี่ย
มั่นใจในตัวเพื่อนหน่อยค่ะ
เจ้าของแม่มึ ง
ใจมันหน่อย
โอเค กูสิลองเบิ่งก็ได้จักคราว
อืม
วิธีที่สาม คลุมถุงชนค่ะ วิธีนี้อาจสิเบิ่งรุนแรงจักหน่อยแต่ได้ผลกว่าวิธีที่สองแน่นอน100%วิธีการก็คือหลังจากแม็กกี้เข้าห้องน้ำแม่นบ่เฮาสิท่าเพิ่นออกมาจากนั้นเฮาสิแอบซุ่มอยู่ด้านหลังเพิ่นแล้วสิเอาถุงดำน่ะคลุมหัวลักพาตัวไปเลย
วิธีนี้มันสิได้ผลอีหลีติว่า
โอ้โห มึงเสือกกูโลดนะ
เชื่อเพื่อนจ้ะ
ได้ผลแท้
เชื่อมันหน่อยค่ะ
ถึงจะอุบาทหน่อยก็ตามสไตล์มันอะ
อีดอกเสือกกูโลดอีเนี่ย
คันมันบ่ได้ผลเด้
โอ้ยลองก่อนค่ะ
นอนเลยมึงมาแล้วเต็มตัวเต็มตัว เอาเลยมึง มามามองดีได้ถูกมองนี้แหละ มา แสบเนาะ มาดู
กูบอกแล้ววิธีนี้ล่ะได้ผลที่สุด
โว้
ดา
ทั้งยาวทั้งขาวทั้งใหญ่เนาะ เอาละเอาละเดี๋ยวกูจะเปิดให้เบิ้งแล้ว
เอาแม่เอาแม่
มามา หนึ่งสองสาม สิเฮ็ดจังใดเขาก็บ่มักกูดอก
โอ้ยอีดีดีมึงอย่าฝ่าโทรไร มีอีกที่หนึ่ง
โอ้ย กูบ่เอาแล้ววิธีของมึงน่ะ
มึงบ่เสือกูตี วิธีนี่ล่ะเลิศกว่า กูปีที่แล้วดิ
มึงเบิง กูเบิงแต่วิธีของมันน่ะนากู คือสิเป็นจังซี่เอ้ย เจ็บปวดรวดร้าว บ่ไหว
จะรีบ แอบโลกสวย
เอาละเอาละกูมีวิธีที่เลิศเชิด กูเชื่อว่าผู้ชายเขาสิมักกูได้
วิธีอะไรอ่ะ
วิธียังไงล่ะ
เชื่อกูบอ
บอ
เอาหน้ามาใกล้ๆนี่ วิธีนี้มันเป็นความลับ
อยากรู้อ่ะ
สูได้กินสมบอ คือนอมาอีกนี่นะ
เอาพูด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 เร็ว
โอเคบอ
โอเค
2,000 years later.
มึงดูจิ้งจกดิที่เขาไว้นะ
โอ้ใช่ใช่ใช่
เออ
แม่งเท่เท่มาก
ใช่ไหม อะไรของเขาอะใช่ไหม
เออ
เอามาดู
เอากูยังไม่ได้อ่านเลย
เฮ้ยพี่สาวเอาเส้นหมี่มาให้ พรุ่งนี้เจอกันที่คาเฟ่ 4:30 เฮ้ย พรุ่งนี้ต้องไปแล้วไหมวะ
ไปอะไรไม่ไปหรอกใครก็ไม่รู้ไม่รู้จักด้วยซ้ำ
เออนาเลยกูไปเป็นเพื่อนกูอยากรู้ว่าใครเอามาให้
ไปเป็นเพื่อนแน่นะ
เออ
เออก็ได้ก็ได้อ่ะ
ดิวนะ
โอเคเจอกันพรุ่งนี้
โอเค ไปนะ
ฮัลโหลเปรมทำไมมึงยังไม่มาอีกวะ
เออเออเออกูขี้อยู่เดี๋ยวกูตามไป
เออเออรีบมาแล้วกัน
เออเออแค่นี้แหละ
เอ้าดีดี้ บังเอิญจังเลยเนาะ
อ๋อแม็กกี้นั่งก่อนสิ
โอเค
อืมไม่ใช่ไปบอก
ได้
ยังไงยังไงจังไดมึงจังไดมึงจังไดมึง
ตัวว่าแต่อีตองไปไหนวะ <laughs> ตลกจัง
<laughs> อีตองเหรอมันไปกับผู้ชายมันเดี๋ยวมันกลับมา ไม่ต้องสนใจมันดอกอีหวายมึงสนใจอีดีม
ใช่
อะไรขยับแถวต้นไม้อะ
คงบ่มีหยังดอกคงสิเป็นพญานาคแถวนี้ล่ะเอออย่าไปสนใจเลย
พญานาค
อ๋อว่าแต่แม็กกี้มาทำอะไรหรอ
อ๋อ อ๋อ ไม่รู้เหมือนกันอะคือตอนที่เราอยู่คณะใช่ไหมไม่รู้โรคจิตหรือเปล่าฝากเอาขนมมาให้แล้วทิ้งข้อความไว้ว่าให้เจอกันที่นี่ตอน4 โมงครึ่ง ที่แรกว่ากะจะไม่มาหรอกแต่ว่าไอ้เปรมให้มาอืม
อืม
อ่ะแล้ว ดีดี้มาทำอะไรที่นี่เหรอ
อ๋อเราแค่ มาดู นกดูปลาแถวนี้อ่ะไม่มีอะไรหรอก
โอเคโอเค อ่ะเดี๋ยวงั้นเรากลับก่อนนะคือเรามีธุระที่ต้องทำอีกอ่ะ
อืม
เจอกันนะ
อ๋อแม็กกี้
อ่ะ อ้าวมีอะไรจะพูดกับเราอีกอะ
อืมคือว่าเรา เออคือว่าเรา เออ บ่มีหยังเนี่ยกูฝากแน่ สู้ๆกูมีเป้าหมายใหม่แล้วมาเร็วมาเร็ว
อุ้ยตัวเองเรียนคณะอะไรอ่ะ
เรียนไอทีครับ
อุ้ยเหรอเพื่อนเราก็เรียนไอทีนะ
ผู้บ่าวเป็นคนบ้านไหนเนาะจ้า
คนสารคามครับ
เอ้ย
ว่าแต่แบบตัวเองโสดไหมคะ
โสดครับ
อุ้ยขอทั้งช่องทางติดต่อให้เพื่อนได้ไหมอ่ะ
ได้ครับ
อุ้ยรบกวนนิดนึงนะคะตัวเอง
น่ากินจังเลยอ่ะ
อุ้ยของอีดีดี แป๊บนึงนะคะอุ้ยขอบคุณนะคะ
ครับ
เดี๋ยวให้เพื่อนเราติดต่อไปนะตัวเอง
ได้ครับ
ตัวเองโสดจริงใช่ปะ
จริงครับ
อุ้ยอย่ามาหลอกเพื่อนเราเล่นนะ
ไม่หลอกครับ
อุ้ยเดี๋ยวยังไงเราไปก่อนนะไป
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เวลาว่างๆเปิดดูนางงามที่เขาประกวดกันในทีว
อะไรวะ
ี คิดว่าบางทีอาจมีบางวันที่เราได้มงลงดังนางงาม แต่โชคไม่ดีพอผ่านมาเห็นถามว่า
ไอ้สองทำไมมึงต้องดูนางงาม
ผมชอบอยากได้เมียเหมือนน้ำตาลเหมือนแนทเหมือนมาริยา
ก็ใจเรียกร้อง สองไม่ได้อยากเป็นผู้ชาย เข้าใจบ้างไหม หัวใจของสองมันเป็นผู้หญิง ถึงใครจะมองแต่ตัวเราเอง ไม่แคร์ไม่สน เพราะว่านี่แหละคือความจริง จะตุ๊ดจะเกย์จะชายจะหญิง ยังไงก็ได้อยู่ที่ใจเรา